ครับจากการที่ได้ติดตามความเคลื่อนไหวในโลกไซเบอร์นะครับสังคมโซเชียลเน็ตเวิร์กต่างๆทั้งไทยและต่างประเทศการทำกิจกรรม Ice Bucket ก็เห็นข่าวอยู่บ้างไม่นึกว่าวันหนึ่งก็จะ มีคำท้ามาถึงตัวเองนะครับ ผมเห็นว่ากิจกรรมนี้ ก็เป็นกิจกรรมที่สร้างสรรค์ แม้ว่าหลังๆมาเนี่ยกระแสการเทน้ำแข็ง ดูจะแรงกว่าประเด็นตั้งต้นของตัวกิจกรรมคือการรณรงค์ รวบรวมเงินบริจาคเข้ากับกองทุน ต่อสู้กับโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรงก็ตามนะครับแต่อย่างไรเสียผมก็เห็นว่า นี่เป็น สัญลักษณ์อย่างหนึ่ง ที่บอกว่า คนในสังคมโลกยังมีความปรารถนาดีต่อกันยังมีความรู้สึกห่วงใยซึ่งกันและกัน ถ้าเทียบกับ คลิปภาพคลิปเหตุการณ์ความรุนแรงต่างๆที่มนุษย์กระทำต่อกันในหลายๆที่ทั่วประเทศหรือแม้กระทั่งทั่วโลกเนี่ย ผมว่ากิจกรรมนี้ก็ยังเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนมนุษย์อยู่นะครับ ทีนี้ที่เห็นเขาทำกันมาเนี่ยเขา ใส่ชุดทำงาน แล้วก็เอาน้ำแข็งบ้างน้ำเย็นบ้างเทใส่ร่างกายนะครับแต่ว่าช่วงนี้พอดีผมตกงาน อยู่บ้านก็ส่วนใหญ่ก็อยู่ชุดนี้ครับ ก็เอากันอย่างนี้ก็เลยก็แล้วกัน เตรียมการพอสมควรนะครับไป เอาถังน้ำเอาน้ำแข็งมาน้ำแข็งก็คัดเฉพาะก้อนเย็นๆ ก้อนไหนไม่เย็นก็คัดออกนะครับนี่ได้เฉพาะก้อนเย็นๆมาทั้งนั้น2ถัง กังวลอยู่เรื่องเดียวที่จะทำกิจกรรมนี้ก็คือกลัวว่าเทน้ำลงไปแล้วกลัวผมจะเสียทรงนะครับแต่ว่าก็คงไม่เป็นไร คงจะจัดทรงใหม่ได้ ถามว่าจะท้าใครเพิ่มหรือเปล่าผมคงไม่ท้าใครเพิ่มแล้วละครับเพราะเห็นเขาท้ากันเยอะแล้วและเห็นผู้คนเขาทำกิจกรรมนี้กันก็มากมายพอสมควรแล้วท่านไหนสะดวกใจจะทำต่อก็ ไม่ว่ากันนะครับส่วนท่านไหนที่ไม่ได้ทำแต่ว่าอยากจะร่วมบริจาคในกิจกรรมการกุศลต่างๆผมว่าก็เป็นเรื่องที่ น่ายินดีนะครับ ก็จะขออนุญาตเริ่มเลยนะครับหลังจากนี้ก็จะไปบริจาคเงินให้กับบ้านพักเด็กอ่อนนะครับหรือว่าเด็กกำพร้าที่ถูกทอดทิ้งบริเวณปากเกร็ดเนี่ยครับเนื่องจากว่าอยู่ใกล้บ้านก็ขออนุญาตร่วมกิจกรรมการกุศลในลักษณะนี้ ก็แล้วกันนะครับขอบคุณครับ ถังแรกนะ ก็ เย็นนะฮะ ทุกอย่าง ยังเหมือนเดิมนะครับ เข้าใจตรงกันนะ